อีกสี่เดือนที่เหลือจะเป็นอย่างไร ข้ารู้ว่าท่านรอคอยมานานแสนนาน และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ท่านไปรับฟังคำทำนายจากหมอฟิล์มทาโร่สื่อจิตได้เลย และในสี่เดือนสุดท้ายนะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ซึ่งผู้ที่เกิดในเดือนกันยายน จะเกิดอะไรขึ้นบ้างในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ Ten of Pentacles นั่นเองค่ะ Eight of Pentacles ค่ะ Three of Swords ค่ะ ทั้งสามใบนี้นะคะ บ่งบอกได้ชัดเลยนะคะว่าในช่วงต้นปีนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ให้คุณโฟกัสแค่ในเรื่องของการหาเงินอย่างเดียวพอ ความรักพักไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่คุณจะ lucky in game อย่างสุดๆเลยนะคะ ในเรื่องของการหาเงินหาทอง ในเรื่องของเงินทองนะคะ จะมีเข้ามาอย่างสม่ำเสมอ และจะมีเข้ามาอย่างพรั่งพรูเลยนะคะ เรียกได้ว่าเตรียมรับทรัพย์ก้อนโตรัวๆเลยก็ว่าได้นะคะ แต่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ อาจจะต้องพบเจอกับความผิดหวัง หรือว่าอาจจะต้องพบเจอกับความเสียใจนะคะ ซึ่งมันเป็นสัจธรรม มันเป็นธรรมดาของโลกใบนี้อยู่แล้วเนาะ ที่บางเรื่องดีแต่บางเรื่องร้ายในช่วงชีวิตหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ พักเรื่องรักแล้วมาโฟกัสในเรื่องของการหาเงินอย่างเต็มที่นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ ได้แก่ผู้ที่เกิดในเดือนตุลาคมนั่นเองค่ะ เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าผู้ที่เกิดในเดือนตุลาคมนะคะ จะได้รับไพ่อะไรและได้รับคำพยากรณ์อะไรบ้างนะคะ ไพ่ที่คุณได้รับนั่นก็คือไพ่ Three of Swords ค่ะ Ten of Cups ค่ะ และใบสุดท้ายนะคะ The Magician ค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คุณนะคะอาจจะต้องพบเจอกับความผิดหวังเสียใจในเรื่องของความรักคาบเกี่ยวระหว่างต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อเขาดาวในช่วงปีใหม่ปุ๊บ เสียใจไปผิดหวังไปปุ๊บ จะมีรักครั้งใหม่เข้ามาแล้วทำให้คุณสุขสมหวัง ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่ดึงดูดความรักเข้ามานะคะ นอกจากตัวคุณเองแล้วนะคะ ก็คือจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยช่วยเหลือคุณนะคะ คนที่กำลังโสดนะคะ หากที่ผ่านมาผิดหวังในความรัก หากที่ผ่านมารู้สึกเสียอกเสียใจกับความรัก หรือว่าจบกับรักครั้งเก่าไปแล้วแบบไม่เจอความรักที่มันดี ความรักที่มันทำให้เราสุขสมหวังสุขหัวใจนะคะ ในช่วงต้นปีนะคะ คุณจะได้รับความสุขสมหวังในเรื่องของความรักอย่างแน่นอนค่ะ ยังไงก็อย่าลืมทำบุญเยอะๆ เพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์มีกำลังในการปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองเรานะคะ โอเคค่ะ มาต่อกันที่เดือนต่อมานะคะ ได้แก่ผู้ที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนนั่นเองค่ะ เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าผู้ที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ไพ่ที่คุณได้รับจาก Six of Wands นั่นเองค่ะ The High Priestess นะคะ และใบสุดท้ายนะคะ The Hierophant นะคะ ค่ะ ในช่วงต้นปีนะคะ คุณนะคะจะได้รับชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ สิ่งไหนที่คุณต่อสู้มา สิ่งไหนที่คุณพยายามมานะคะ ไม่ว่าจะต่อสู้กับคน ต่อสู้กับงาน หรือว่าต่อสู้กับอุปสรรคทุกอย่างที่ผ่านมาในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ บ่งบอกได้ชัดเลยว่าคุณจะได้รับชัยชนะ สิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้ คุณจะได้รับมันอย่างแน่นอนนะคะ แต่อาจจะต้องระวังในเรื่องของความนอยนะคะ อาการพารานอยต่างๆนะคะ ขอให้ปัดมันทิ้งไปนะคะ แนะนำจากหมอฟิล์มเลยนะคะ คือให้ทำอานาปานสติหรือกายคตาสตินะคะ มีสติอยู่กับกาย มีสติอยู่กับใจ ปล่อยมันไปนะคะ และอยู่กับปัจจุบันนะคะ แล้วทุกอย่างจะดีอย่างแน่นอน เพราะถึงยังไงก็ตาม คุณจะชนะ และที่สำคัญนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ The Hierophant นะคะ บ่งบอกได้ชัดนะคะว่าสิ่งไหนที่คุณพยายามศึกษามาในเรื่องของการศึกษาการทำงานหรือว่าการเรียนก็ตามนะคะ คุณก็จะได้รับชัยชนะอย่างเช่นกันนะคะ เติบโตมากขึ้นในเรื่องของการงานการเงินรวมไปถึงในเรื่องของความรักด้วยอีกเช่นกันนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ แล้วมาต่อกันที่เดือนสุดท้ายนะคะ นั่นได้แก่ผู้ที่เกิดในเดือนธันวาคมนั่นเองค่ะ และผู้ที่เกิดในเดือนธันวาคมนะคะ ไพ่ที่คุณได้รับนั่นก็คือ Three of Cups นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ Queen of Pentacles ค่ะ และสุดท้ายนะคะ Seven of Swords ค่ะ อ่ะ มาดูหน้าไพ่กันดีกว่านะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Three of Cups นะคะ บ่งบอกได้ชัดเลยว่าคุณจะได้รับการเฉลิมฉลองในช่วงต้นปีนะคะ จะเป็นช่วงที่นี่แหละสิ่งที่คุณกำลังจะได้รับ ความสุขที่คุณจะได้รับ คุณจะได้รับในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างแน่นอนนะคะ ที่เห็นชัดเลย ความสุขในเรื่องของการเงินคือจะมาเป็นอันดับหนึ่ง มาเป็น number one เต็งจ๋าเลยนะคะ และสุดท้ายนะคะ Seven of Swords อาจจะต้องระวังเช่นเดียวกันนะคะ ว่าการที่ใครอาจจะมาขัดแข้งขัดขา หรือว่าอาจจะทำอะไรลับหลังแบบดวงของคุณโดดเด่นมาก คุณโดดเด่นจนมีคนอิจฉาก็ว่าได้แบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องไปสนคนที่อิจฉานะคะ แต่ให้ระวังก็พอนะคะ และเรานะคะก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและอย่างเต็มที่นะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณหวังที่คุณปรารถนานะคะ คุณจะได้รับมันมาอย่างแน่นอนนะคะหวังว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นที่ดีของทุกท่าน และขอให้ท่านรับไปแต่พลังงานดีๆ สิ่งไหนที่ไม่ดีทิ้งเอาไว้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่ความสุขความสมหวังในทุกๆด้าน และค่ะ ตัวแทนของหมอฟิล์มทาโร่สื่อจิต ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน และกลับมาพบกันใหม่ในดวงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นมัสเต